สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่อง YouTube น้องฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีรถยนต์นะคะ Ford รุ่น XLT มาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนราคาของเกียร์ออโต้นะคะอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะให้ถึง สองจุดสอง ลิตรดีเซลเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมเจ้าตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ ว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลย นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว XLT เกียร์ธรรมดาของเรานะคะ น้องนะคะได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นชุด wide body ทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่างานของเขานะคะ เนียนกริบมากเลยนะคะ นี่เลย ส่วนอของ wide body เนาะมันก็จะตีโป่งออกมาตัวรถด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ ก็จะทำให้บอดี้ของรถเรานะคะ ใหญ่กว้างขึ้นมากเลยนะคะ เด่นๆนะคะก็คือ FORD นะคะ คุณลูกค้าก็เลือกมานะคะ เป็นอักษรสีดำตัดด้วยสีเหลืองนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆเลยนะคะว่างานของเราคือแบบดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แปลงโฉม wide body ไม่พอนะคะ ยังใส่หน้าเหล็กไปให้คุณลูกค้าด้วยนะ เป็นหน้าเหล็กของ Hummer นะคะมาพร้อมกับห่วงรากจูงสีแดงไปเลยนะคะ รถคันนี้คือใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะบอกนะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมทีละจุดก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลยไฟด้านหน้าของเรานะคะ อัปเกรดนะคะ เป็นไฟม้ามัสแตงนะคะ มีแบบเต็มระบบมาพร้อมกับไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันนะคะแทนแทนถัดมาค่ะด้านบนเนาะสกู๊ปหน้านะคะแล้วก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดนะคะ สกู๊ปหน้าใหญ่นะคะนั่นเองนะแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองนะคะ ให้เข้ากับเจ้าตัว FORD ด้านหน้าของเรานั่นเองนะคะ อืม คันนี้นะคะคือถูกใจเซลล์รีวิวมากเลย <laughs> มาค่ะ ถัดมาเนาะด้านข้างของเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะแม็กยางนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ใส่เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อขอบ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้นะคะ ลายแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายมาได้เลยนะคะ ออฟโรดกันแบบสวยๆดุๆกันเลยนะคะ ที่เห็นคันใหญ่ๆสูงๆนี้นะคะ น้องก็ทำอ่ายกสูงให้คุณลูกค้าด้วยเนาะด้านหน้าจะยกสามนิ้วเนาะใส่เปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ เป็นโช้ค Profender นั่นเองนะคะมาพร้อมกับปีกนกนะคะ งานของเขา wide body นะคะ เดี๋ยวให้ชมเต็มคันนะคะ นี่เลย มาค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ น้องทำการยกนะคะ แค่สองนิ้วเองนะคะ ด้านหน้าสามด้านหลังสองนะคะ เปลี่ยนไฟหน้าไม่พอนะคะ อัปเกรด อ่า เปลี่ยนโคมไฟด้านหลังด้วยนะคะ เป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะคะ หน้าเหล็กไม่พอนะคะ ด้านหลังก็เหล็กด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ใส่เป็นของ Hamer ทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกไฟถอยครบหมดเลยนะคะ ใครอยากได้ชุดแต่งครบๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ เรามีอ่ะ rack นะคะ เหมือนแบบตะแกรงเนาะใส่ของนะคะ ตัวนี้บรรทุกของได้หนักได้จริงนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ นี่ก็ใส่เป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะคะ Wide body นะคะ คือคันใหญ่มาก คือแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ เพราะว่าใส่ wide body ไปแล้วนะคะ ก็เหมือนว่าแยกรุ่นยากนะคะ นอกจากเราจะไปชมภายในกันนะคะ ส่วนภายในนะคะ นี่เลย น้องก็ทำการนะคะ ติดกล้องให้คุณลูกค้าด้วยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ หน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ หรือจะเปิดแมปได้เลยนะ แต่ว่าลูกค้าต้องเชื่อมต่อกับมือถือเรานะคะ พวงมาลัยของเราค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ Ford ของเรานะคะ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมาสำหรับรถกระบะ ของเรานะคะ Ford เป็นอ่าพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นกันเลยนะคะ คุณลูกค้า นะเดี๋ยวจะให้ชมรอบคันนะคะ แช่ สวยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็ติดต่อน้องมาเลยนะคะ กันบ้างคะน้องก็พาทุกคนนะคะ ชมเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที คันสีดำไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรือโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ ว่าน้องจะเอาตัวไหนมาให้คุณลูกค้าได้ชมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ